กระดูกสันหลังหักนะครับมีหลายชนิดนะครับ ในสภาวะที่มีกระดูกพรุนและมีอาการแตกยุบนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ถ้าไม่ใช้การผ่าตัดก็คงต้องใช้วิธีการรักษาแบบประคับประคอง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะฟื้นตัวช้า คนไข้จะต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ต้องรอระยะเวลาจนกระทั่งกระดูกสมานตัว ซึ่งในสภาวะที่มีสภาวะกระดูกพรุนนะครับ แล้วก็ด้วย ลักษณะของร่างกายของคนไข้นะครับ รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บที่คนไข้มี รวมถึงอายุนะครับ บางครั้งนะครับ การหายจะช้ามากครับ และในขณะเดียวกันคนไข้ก็จะต้องเสี่ยงนะครับ กับสภาวะที่เจ็บเยอะนะครับ บางคนจะขยับลำบาก หายใจลำบากนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอายุและตัวโรคครับ หลักๆที่เรานะครับ เราจะใช้วิธีการฉีดซีเมนต์เข้ากระดูกสันหลังนะครับ ด้วยเทคนิคเทคโนโลยีที่เรามีนะครับ เราสามารถฉีดแล้วทำให้ตัวกระดูกเนี่ยนะครับ มีสภาพการคืนตัวขึ้นมาได้นะครับ ในระดับที่เราพึงพอใจ และที่สำคัญก็คือลดปวดนะครับ การฉีดซีเมนต์เข้ากระดูกสันหลังนะครับ เป็นหัตถการที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ หลักๆแล้วเนี่ย คนไข้อาจจะต้องดมยานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการดมยาเพื่อทำการฉีดซีเมนต์นะครับ เราก็จะมีกระบวนการคัดกรองอยู่แล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับคนไข้ หลังจากฉีดซีเมนต์แล้วนะครับ รอประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ หรือในบางกรณีอาจจะนานกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ ทำให้ซีเมนต์นะครับมีการจับตัวนะครับ จากนั้นปุ๊บเนี่ยอาการปวดของคนไข้ก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่ทำการรักษานะครับ ในวันรุ่งขึ้นหรือเย็นวันนั้นนะครับ คนไข้ก็จะสามารถลุกยืนลุกเดินได้ครับ แล้วก็อาการปวดจะหายได้ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจครับ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.